ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องติ๊กคนบ้านๆนะครับ เราก็จะมา วันนี้เราจะมาบอกเทคนิค การ เช็ดยางมะตอยออกจากรถนะครับ โดยไม่เสียเงินสักบาทนะครับ โดยไม่เสียเงินสักบาท แต่ถ้าเราไปไป ร้านคาร์แคร์นี่น่าจะไม่ต่ำกว่าพันแปดนะครับพันแปดร้อยบาท ต้องได้ล้างต้องได้เสียแน่นอนนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะมีเทคนิคและวิธีการยังไงนะครับ ในการ ล้างยางมะตอยนะครับ นี่นะครับยางมะตอยเนี่ยนะครับคราบเนี่ยนะครับคราบติดๆนี่ เนี่ยนะครับคราบติดๆนี่ยางมะตอยทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ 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 ยางมะตอยติดรถนะครับ มาดูวิธีการกันนะครับ ก็คือมีผ้านะครับ ผ้า ที่เราจะเอาไว้เช็ดรถนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตัวการสำคัญนะครับ น้ำมันสน นะครับ นี่นะครับ ที่บอกว่า ไม่เสียเงินสักบาทเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อครับฟรี นะครับ แล้วก็เทลงไปในผ้าเลยนะครับ เทลงไปในผ้านะครับ โอ้ย ทำคนเดียว นี่นะครับเทลงไปในผ้าเลยนะครับ เทพอให้ชุ่มๆนะครับ นี่นะครับเออชุ่มๆนะครับ พอให้ผ้าชุ่มๆนะครับ นี่นะครับ พอให้ผ้าชุ่มแล้วก็มาตรงที่ เป็นรอยนะครับรอยปุ๊บก็เช็ดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ดูก่อนนะครับ ก็เช็ดนะครับ เช็ดเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปแรงนะครับ นี่นะครับ หายไปเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เช็ดเบาๆนะครับ นี่นะครับ เช็ดเบาๆ ครับนี่นะครับ หายไปเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ฝากช่องติ๊กคนบ้านๆไว้ด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็มีคราวหน้าเราจะมาบอกเทคนิค วิธีการอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่ก็คือ น้ำมันสน กับยางมะตอยเช็ดรถนะครับ โดยไม่ต้องไปเสียเงิน พันแปด ร้อยบาทนะครับ ก็ฝากช่องติ๊กคน บ้านๆไว้ด้วยนะครับ ฝากถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกด แชร์กด subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ